นมัตถุรัตนัตยัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่พระบรมศาสดาจารย์ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกรุณาแผ่ไปในไตรภพ พระนพโลกุตรธรรมอันล้ำเลิศ พระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พร้อมทั้งบุรพาจารย์ทั้งหลาย พระคุณเจ้า พระพรหมโมลี วิลาส ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้า ด้วยเสียงเกล้า สมเด็จพระวิปัสสีอุบัติ ครั้นศาสนาสมเด็จพระมิ่งมงกุฎมหาปุตสะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสื่อมสูญไปนานแล้ว จึงจะสิ้นอายุแห่งมันทกัป เมื่อมันทกัปนั้นล่วงไปแล้ว ก็ขึ้นกัปใหม่ต่อมา การครั้งนั้นนับว่าดีนักหนา เพราะว่าไม่มีสุญญกัปมาคั่นเหมือนอย่างที่แล้วแล้วมา มหากัปขึ้นต้นใหม่ต่อมานี้ มีชื่อว่าสารกัป เพราะว่ามีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอุบัติตรัสในโลกนี้เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ทรงพระนามว่า สมเด็จพระมิ่งมงกุฎวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงอุบัติแล้ว ก็ทรงบำเพ็ญพระพุทธจริยา ทรงประกาศศาสนธรรมคำสอน ให้เวไนยนิกรทั้งทวยเทพพยดา และมนุษย์ได้ดื่มอมตะรส บรรลุสันติบทคุณพิเศษ ตามควรแก่อุปนิสัยวาสนาบารมีแห่งตนแห่งตน เป็นอันมากแล้ว พระวิปัสสีพุทธเจ้ามีนามเดิมว่า เจ้าชายวิปัสสี เป็นพระราชโอรสในพระเจ้าพันธุมะ และพระนางพันธุมดี แห่งกรุงพันธุมดี ประสูติที่เขมมิคทายวัน ได้ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางสุทัศนา มีพระโอรสด้วยกันพระองค์หนึ่งคือ เจ้าชายสมวัตขันธะ ขณะนั้นเจ้าชายวิปัสสีมีพระชนมายุได้แปดพันพรรษา หลังประสูติการพระโอรสได้ทรงเห็นเทวทูตสี่ จึงเกิดความเบื่อหน่ายโลก ตัดสินพระทัยทรงรถเทียมม้า เสด็จออกผนวด โดยมีข้าราชบริพาร แปดหมื่นสี่พัน คนตามเสด็จ พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่แปดเดือน ถึงวันเพ็ญเดือนหก ได้เสวยข้าวมัทุปายาที่ธิดาสุทัศนะเศรษฐีนำมาถวาย แล้วไปประทับพักกลางวันณสารวัน ทรงได้รับหญ้าแปดกำที่คนเฝ้าไร่ข้าวเหนียว ชื่อสุชาตะถวาย ทรงนำมาปูรองประทับนั่งที่โคนต้นแคฝอย พระองค์เสด็จเข้าไปยังต้นปาตรีนั้น ทรงราชสันถัดหญ้ากว้าง กว้างห้าสิบสามศอก ทรงอธิษฐานความเพียรประกอบด้วยองค์สี่ ประทับนั่งทำปฏิญาณว่า ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าเพียงใด ก็จะไม่ยอมลุกจากที่นี้เพียงนั้น ครั้นประทับนั่งอย่างนี้แล้ว ทรงกำจัดกองกำลังมาร พร้อมทั้งตัวมาร ทรงทำมรรคญาณสี่โดยลำดับ มรรคผลญาณสี่ในลำดับต่อจากมรรค ปฏิสัมภิทาสี่ จตุโยนิปริเฉทกญาณ ญาณเครื่องกำหนดรู้คติห้า เวสารัชญาณสี่ อสาธารณญาณหก และพระพุทธคุณทั้งสิ้นไว้ในพระหัตถ์ ทรงมีความดำริบริบูรณ์ ประทับนั่งเหนือโพธิบัลลังก์นั่นเอง ทรงเปล่งพระอุทานอย่างนี้ว่า อเนกชาติสังสารัง ตัณหานังขยมัชฌคา อโยคณหะตัสเสวะ ชละโตชาตเวทโส อนุปุภูปสันตัสสะ ยะถานะยายเตคติ ใครๆย่อมไม่รู้คติ ความเป็นของดวงไฟ ที่ลุกโพลง ถูกฟาดด้วยค้อนเหล็ก แล้วสงบลงโดยลำดับฉันใด เอวังสัมมาวิมุตตานัง กามพันโทคตารินัง ปัญญาเปตุงคตีนัตถิ ปัตตานังอจรังสุขัง ไม่มีใครจะร่วงรู้คติความไป ของท่านผู้หลุดพ้น ใครชอบผู้ข้ามพันธะ และโอคะคือกาม ผู้ถึงสุขอันไม่หวั่นไหวได้ก็ฉันนั้น ทรงยับยั้งอยู่เจ็ดสัปดาห์ใกล้โพธิพฤกษ์นั่นเอง ทรงรับอาราธนาของท้าวมหาพรหม ทรงตรวจดูอุปนิสัยสมบัติของพระขันธกุมาร กนิษฐภาดาต่างพระมารดาของพระองค์ และติสกุมารบุตรปุโรหิต เสด็จไปทางอากาศลงที่เขมมิคทายวัน ทรงใช้พนักงานเฝ้าอุทยานไปเรียกท่านทั้งสองนั้นมา แล้วทรงประกาศพระธรรมจักร ท่ามกลางบริวารเหล่านั้น ครั้นนั้นธรรมาภิสมัยได้มีแก่เทวดาทั้งหลายประมาณมิได้ ด้วยเหตุนั้นจึงตรัสว่า ต่อจากสมัยของพระปุสสะพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ผู้สูงสุดแห่งสัตว์สองเท้า ผู้มีจักษุก็อุบัติขึ้นในโลก ทรงทำลายอวิชชาทั้งหมด บรรลุพระโพธิญาณอันสูงสุด เสด็จไปยังกรุงพันธุมดี เพื่อประกาศพระธรรมจักร พระผู้นำครั้นทรงประกาศพระธรรมจักรแล้ว ยังกุมารทั้งสองให้ตรัสรู้แล้ว อภิสมัยครั้งที่หนึ่ง ไม่จำต้องกล่าวจำนวนผู้บรรลุ ต่อมาอีก พระผู้มีพระยศประมาณมิได้ ทรงประกาศสัจจะณเขมมิคทายวันนั้น อภิสมัยครั้งที่สอง ได้มีแก่สัตว์แปดหมื่นสี่พัน บวชตามเสด็จพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีจักษุ ทรงแสดงธรรมโปรดบรรพชิตเหล่านั้น ซึ่งมาถึงอาราม บรรพชิตแม้เหล่านั้นฟังธรรมของพระองค์ ซึ่งตรัสประทานโดยอาการทั้งปวง ก็บรรลุธรรมอันประเสริฐ อภิสมัยครั้งที่สาม ก็ได้มีแก่บรรพชิตเหล่านั้น อภิสมัยครั้งที่สาม ได้มีแก่บรรพชิตเหล่านั้นด้วยประการอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าวิปัสสี ประทับนั่งท่ามกลางภิกษุหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ซึ่งบวชตามพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอัครสาวก ณเขมมิคทายวัน ทรงยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงดังนี้ว่า ขันตีปรมังตะโป ตีติขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา นะหิปัพพชิตโตปรูปคาตี นะสมโนโหติปรังวิเหทยันโต พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตรัสตีติขาขันติว่าเป็นตบะอย่างยิ่ง ตรัสนิพพานว่าเป็นบรมธรรม ผู้ยังทำร้ายผู้อื่นหาได้เป็นบรรพชิตไม่ ผู้ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่หาเป็นสมณะไม่ สัพพปาปัสสะอกรณ กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง เอตัง พุทธานาสาสนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง การยังกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อนูปวาโห อนูปคาโต ปาติโมกเข จะสังวโร มัตตัญญตาจะภัตตัสมิง ปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอาโยโคเอตัง พุทธานะสาสนัง การไม่ว่าร้าย การไม่ทำร้าย ความสำรวมในพระปาติโมกข์ ความรู้จักประมาณในภัตตาหารที่นอนที่นั่งอันสงัด และการประกอบความเพียรในอธิจิต นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงทราบว่าคาถาปาติโมกข์ ขุดเทศเหล่านี้ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นั้นเป็นสันนิบาตครั้งที่หนึ่ง ต่อมาอีกสันนิบาตครั้งที่สอง ได้มีแก่ภิกษุแสนหนึ่ง ซึ่งเห็นยมกะปาฏิหาริ แล้วบวช ครั้นพระกนิษฐภาดาสามพระองค์ ต่างพระมารดาของพระวิปัสสีพุทธเจ้า ปราบจัดจันตประเทศได้ให้สงบ แล้วได้รับพระราชทานพร ด้วยการทำการบำรุงพระผู้มีพระภาคเจ้านำเสด็จมาสู่พระนครของพระองค์ บำรุงทรงสดับธรรมของพระพุทธองค์แล้วทรงผนวด พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งท่ามกลางภิกษุแปดหมื่นเหล่านั้น ทรงยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงณเขมมิคทายวัน นั้นเป็นสันนิบาตครั้งที่สาม ด้วยเหตุนั้นจึงตรัสว่า พระวิปัสสีพุทธเจ้า ผู้แสวงคุณยิ่งใหญ่ มีสันนิบาตประชุมพระสาวกผู้ขีณาสพ ผู้ไร้มลทิน ครานั้นพระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเราได้สืบปฏิสนธิถือกำเนิดเป็นผู้ชงคณาคราช เสวยนาคสมบัติในนาคพิภพ มีมหิทธิอำนาจใหญ่ไม่มีใครเทียม ทรงมเหสวนศักดานุภาพมากมาย ประกอบด้วยยศบริวารไพศาล การวันหนึ่ง ได้สดับกิตติคุณบรรลือว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้ว ก็มีหฤทัยเลื่อมใส จึงพาบรรดานาคนิกรน้อยใหญ่ ออกจากนาคพิภพ มานอบนบนมัสการสมเด็จพระวิปัสสีศาสดาจารย์แล้ว จึงเนรมิตมณฑปใหญ่ ประดับไปด้วยแก้วเจ็ดประการ โอฬารวิจิตรงดงามด้วยนาคฤทธิ์แล้ว จึงอาราธนาสมเด็จพระประทีปแก้ว กับพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ให้เข้าอาศัยแล้วถวายอาหาร และตั้งที่พระพุทธองค์ประทับนั่ง เป็นพระพุทธอาสน์ด้วยปสาทะเลื่อมใสนักหนา คราทีนั้น จึงองค์สมเด็จพระสรรเพชญพระวิปัสสีมหามุนีนาถ ได้ทรงประกาศเป็นพระพุทธฎีกาพยากรณ์ว่า พญาภุชงคนาคราชนี้ นานไปในอนาคตกำหนดได้ เก้าสิบเอ็ด มหากัปแต่กาลนี้ไป จะได้ตรัสเป็นพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระศรีศากยมุนีโคดม ในภัทรกัปหนึ่ง อันจักปรากฏมีในอนาคตภายภาคหน้า ครั้นได้สดับพระพุทธพยากรณ์ฉะนี้ หน่อพระชินสีห์พญาภุชงคอุรคิน มีจิตยินดีโสมนัสเป็นที่สุด แล้วกราบถวายบังคมลาสมเด็จพระพุทธองค์ พาบริวารกลับไปยังพิภพของตน เสวยนาคสมบัติเป็นสุขอยู่สิ้นกาลนาน ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงกล่าว ขออนุโมทนาจิตเป็นกุศลของทุกๆท่าน สาธุ